และผมสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับของช่องสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือน ผมทองชัยก่อนท่องครับเจ้าของฟาร์มไส้เดือนสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือน พิกัดฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งสามสี่นะครับหมู่สิบหกตำบลโพไซนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับคลิปนี้นะครับมาตามคอมเมนต์ของพี่ของน้องนะครับพี่น้องเขาก็โทรมาถามกันมี นะครับอยากจะรู้ว่าว่าสันว่า <laughs> เออกับพี่น้องเฮาเห็นทั้งสีทองฟาร์มจำหน่ายมูลไส้เดือนปีละหลายร้อยตันก็เลยอยากทราบว่า วัตถุดิบที่ใช้ ปัจจัยหลักๆที่ มีการผลิตมูลไส้เดือนที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับมีขั้นตอนแบบใดแน่ ใส่วัตถุ ใส่วัตถุดิบแบบใดแน่นะครับก็เลยจะมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับขอขอบคุณทุกยอดผู้ติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำถามไทยนะครับ หลายวันบ่ได้มาพบพ้อกันละพี่น้องบ่ได้มาเห็นหน้าเห็นตาบ่ได้มาเว้ามาคุยกันเนาะนะครับ ก็สิบกว่ามื้อละพี่น้องประมาณสองอาทิตย์เศษๆนะครับก็ เพื่อภารกิจหน้าที่ต่างๆก็เคลียร์ยอดค้างของพี่ของน้องแน่ เคลียร์ยอดค้างนะครับ แล้วก็มาต้อนรับคณะศึกษาดูงาน แล้วก็ภารกิจนั่นนี่อีกหลายอย่างนะครับก็เลย บ่มีเวลามานั่งเว้านั่งคุยกับพี่กับน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ <coughs> จะถือโอกาสมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังด้วยเหตุด้วยผลจากประสบการณ์ที่เฮามีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จากประสบการณ์ที่เฮามีซึ่งเฮาอยู่กับไส้เดือนมามากกว่ายี่สิบปี ก็จะนำเหตุนำผลมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง จากเหตุผลที่พี่น้องเฮาสงสัยนะครับว่าทั้งสีทองฟาร์มเฮามียอดจำหน่ายต่อปีกะหลายร้อยตัน ก็เลยอยากทราบว่า ขั้นตอนการเลี้ยงเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนที่มีคุณภาพมีขั้นตอนมีวัตถุดิบที่ใส่แบบใดแน่นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะอธิบายให้พี่ให้น้องฟังเฮาประมาณนี้ครับนะครับปัจจัยหลักๆมีอยู่สามปัจจัยหลักๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับในการที่เฮาจะเลี้ยง ไส้เดือนเพื่อผลิตมูลไส้เดือนที่มีคุณภาพนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งคือปริมาณตัวไส้เดือนครับ นะครับอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลย หากเรามีปริมาณจำนวนตัวไส้เดือนที่พร้อมคือหมายความว่าเรามีเครื่องจักรที่พร้อม ถ้าเครื่องจักรเขาพร้อมปริมาณตัวไส้เดือนเขาพร้อมนะครับการย่อยสลายมันจะสมบูรณ์ในเมื่อการย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว มูลไส้เดือนที่เขาได้จำหน่ายออกไปนะครับคือปุ๋ยทุกเม็ด นะครับจะไม่มีเศษตกค้าง อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับคือต้องมีปริมาณจำนวนตัวไส้เดือนให้มาก ปัจจัยต่อมานะครับที่เฮามาเอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือวัตถุดิบที่เฮานำมาใส่เป็น bedding นะครับ bedding ก็คือบ้านไส้เดือนนี่แหละพี่น้องนะครับปัจจัยตัวนี้ วัตถุดิบตัวนี้ที่เฮาใส่นะครับก็จะหนึ่งละจะเป็นประเภทมูลสัตว์นะครับมูลสัตว์ก็ใส่ได้ทุกอย่างแหละพี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลช้างมูลหมามูลควายมูลแพะมูลแกะ อ่าพวกนี้ใส่ได้นะครับเพราะเป็นมูลสัตว์ อันนี้คือวัตถุดิบนะครับที่เขาจะนำมาใส่ อันนี้เป็นส่วนที่สองเนาะนะครับทีนี้ วัตถุดิบที่เขาใส่นะครับมาทำเป็น bedding ให้ไส้เดือนเป็นบ้านให้ไส้เดือนก็จะมีเสริมทับเข้ามาอีกเด้พี่น้อง <coughs> เสริมทับเข้ามาเขาก็จะใส่พวกปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักตัวนี้ ก็จะได้จากโรงงานผู้ผลิตไฟฟ้าครับเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพจากถังหมักแก๊ส ซึ่งปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยหญ้าเนเปียกากซาเหลากากมันมูลสัตว์ ซึ่งทุกอย่างจะร่วมกันแล้วลงไปหมักในถังหมัก พอหมักแล้วจะเกิดเป็นขบวนแก๊สขึ้นมานะครับแก๊ส ก็จะถูกลำเลียงไปใส่ประโยชน์หลังจาก ในถังหมักแก๊สตัวนี้แก๊สในกองนี้ลดลงนะครับก็ถูกถ่ายออกมาพอถูกถ่ายออกมาแล้วก็เป็นตัวนี้แหละพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับก็เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้เข้าใส่คำว่าปุ๋ยหมักจากถังหมักแก๊สนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมาเป็นส่วนผสมนะครับมาใส่มาเป็นส่วนผสมกับมูลวัวกับมูลสัตว์นั่นแหละพี่น้องนะครับโดยเขาจะใส่อัตราส่วนผสมคือหนึ่งต่อหนึ่ง เพื่อผสมเข้าไปเป็นบ้านหรือเป็น bedding ให้ไส้เดือน นะครับอันนี้คือวัตถุดิบที่เขาใส่หลักๆเลย อ่าต่อมาก็จะเป็นเปลือกไข่นะครับอ่านี่นี่นี่พี่น้องนะครับเปลือกไข่ เปลือกไข่เขาก็นำมาตากแดดครับนำมาตากแดดแห้งๆพอตากแดดแห้งแล้วนะครับก็นำมาตอกตั้งกองไว้ เขามีเวลาเขาก็เข้าเครื่องบดนะครับ บดเปลือกไข่ ให้ละเอียด นะครับเป็นแป้งเลยแหละพี่น้องนะครับบดเปลือกไข่ให้ละเอียดให้เป็นแป้งนะครับ แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมอีกที่หนึ่ง นะครับใน bedding ของไส้เดือน วัตถุดิบตัวต่อมาครับ ก็เนี่ย ตัวนี้จะเป็นรำข้าว เขาจะใส่วัตถุดิบอยู่สี่ตัวนะครับวัตถุดิบอยู่สี่ตัวหลักๆเลยได้พี่น้องหลักๆเลยนะครับในการทำ bedding ในไส้เดือนหรือว่าทำเป็นบ้านในไส้เดือนนี่แหละ ก็จะมีมูลสัตว์นะครับมีมูลสัตว์มีปุ๋ยหมัก มีเปลือกไข่บดมีรำข้าว เขาจะใส่สี่อย่างนี้นะครับโดยมีอัตราส่วนผสม นะครับ มูลสัตว์ หนึ่งส่วนจังซี่นะครับส่วนว่ามูลสัตว์หนึ่งกระสอบ ปุ๋ยหมักกับหนึ่งกระสอบเพื่อกันพี่น้อง นะครับ มูลสัตว์หนึ่งกระสอบปุ๋ยหมักหนึ่งกระสอบ เปลือกไข่บดนะครับ หนึ่งกิโล รำข้าวหนึ่งกิโล อันนี้เป็นส่วนผสม ในอัตราส่วน ของ bedding ของไส้เดือนนะครับ โดยประมาณก็คือประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ มูลสัตว์หนึ่งกระสอบปุ๋ยหมักหนึ่งกระสอบ เปลือกไข่บดหนึ่งกิโล รำข้าวหนึ่งกิโล นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็สามารถปล่อยไส้เดือนลงไป ในฐานนี้นะครับ ทีนี้เขามาเล่าถึงขั้นตอนต่อมาพี่น้องนะครับปัจจัยหลักๆเลยที่เฮาทั้งสีทองฟาร์มเขามีอยู่สามส่วนสามปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งคือปริมาณตัวไส้เดือนนะครับตัวไส้เดือนปริมาณตัวไส้เดือนต้องพร้อมต้องมีปริมาณจำนวนตัวไส้เดือนให้เยอะที่สุดนะครับ อันที่สองก็คือวัตถุดิบที่เขานำมาใส่ไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่บดไม่ว่าจะเป็นรำข้าวนะครับอธิบายให้พี่น้องเขาฟังหน่อยเนาะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาหารแหละครับพี่น้องนะครับก็จะเป็นอาหารส่วนที่สามอันนี้คือส่วนที่สามนะครับเรื่องอาหาร การให้อาหารในการที่เขาจะนำมาเลี้ยงไส้เดือนนะครับ การให้อาหารยิ่งให้หลากหลายเด้อพี่น้องเด้อยิ่งการให้อาหารแบบหลากหลายมูลไส้เดือนที่ถูกขับถ่ายออกมายิ่งมีคุณภาพดี <coughs> นะครับ โดยเฉพาะทั้งสีทองฟาร์มเฮานะครับจะใส่เศษผักเศษผลไม้ จากตลาด นะครับ ก็จะไปเก็บเอาอยู่ที่ตลาดเป็นเศษผักกาดผักบุ้งผักคะน้าผัก กะหล่ำ หมดกูผักนั่นแหละพี่น้อง <laughs> นะครับประเภทผักประเภทผักนี่แหละ นะครับผลไม้ก็ทุกอย่างแหละพี่น้องผลไม้เขาก็ไปเก็บเอาตาม ร้านอาหารเก็บเอาตาม ร้านค้าอาหารตู้แช่นะพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือก นั่นเปลือกนี่แหละมาเปลือกมะละกอแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอะไรเงี้ยต่างๆกันละแม่นหมดละครับพี่น้องนะครับอันนี้คือในส่วนที่ผลไม้ เศษผักเศษผลไม้เป็นอาหารไส้เดือนได้ นะครับ ซึ่งเขาจะมาเสริมทับเขาในช่วงอาทิตย์ที่สอง ถ้าเขามีมูลสัตว์แล้วถ้าเลี้ยงแต่เฉพาะมูลสัตว์อย่างเดียวถามว่ามูลไส้เดือนเป็นเป็นปุ๋ยได้บ่ได้คือกันครับแต่คุณภาพจะด้อยลงนะครับเพราะว่า ไส้เดือนเขากินมูลสัตว์เขาก็ขับถ่ายในส่วนที่มีธาตุอาหารในมูลสัตว์ออกมาคือกันนะครับซึ่งจะบ่ได้ธาตุอาหารตัวอื่นแทรกเข้ามา ฉะนั้นผมถึงแนะนำพี่น้องว่านะครับวัตถุดิบที่เขาใส่ก็สำคัญ หลังจากเขามีมูลสัตว์แล้วก็เสริมทับเข้ามาด้วยปุ๋ยหมักจังซี่นะครับคือผมแนะนำพี่น้องไปแล้วก็ให้มีปุ๋ยหมักเข้ามาเสริมเข้ามา ธาตุอาหารต่างๆเข้าไป ในเปลือกไข่ก็ให้ธาตุอาหารพวกแคลเซียมสูงนะครับถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พุ่นเด้นะครับ ในรำข้าวรำข้าวก็ให้ธาตุอาหารพวกไนโตรเจนสูงคือกันนะครับปัจจัยหลักๆเลยนะครับมีอยู่สามอย่างคือผมแนะนำพี่น้องนั่นแหละนะครับปริมาณตัวไส้เดือนต้องพร้อมวัตถุดิบที่ใช้นะครับ วัตถุดิบที่ใส่ก็ต้องเสริมนั่นเสริมนี่เข้าไปให้เขา เศษผักเศษผลไม้เขามีอย่างเขาก็ค้นลงไปให้เขาพี่น้องนะครับเพราะว่าไส้เดือนเขาเป็นเครื่องจักร ไส้เดือนเขาจะกินไส้เดือนเขาจะขับถ่ายออกมาผสมปุ๋ยให้เขาเองในตัวนะครับ เอาง่ายๆเราเลี้ยงไส้เดือนมื้อนี้เท่ากับเขามีโรงผสมปุ๋ย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเท่ากับว่าเขามีโรงผสมปุ๋ยอยู่โรงนึงแหละ <coughs> เขามีโรงกำจัดขยะอยู่โรงนึงแหละนะครับ การที่เขาจะผลิตมูลไส้เดือนที่มีคุณภาพเขาก็ต้องเน้นวัตถุดิบหลายๆตัวนะครับ เพื่อให้เขากินแล้วก็ย่อยสลายเป็นการร่วมธาตุอาหารนะครับหลายๆตัวแล้วขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยให้เฮา อันนี้คือปัจจัยหลักเลยพี่น้องเด้อนะครับ <coughs> ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่สำหรับน้องนะครับกับถือว่ามาแนะแนวมาแนะนำกันจากคำถามของพี่ของน้องก็เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะพี่น้องมีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ทั้งสีทองฟาร์มเขาอ่านทุกคอมเมนต์ แต่จะนำเอาคอมเมนต์ของพี่ของน้องนะครับมาเล่าสู่กันฟังมาขยายความ เพื่อให้พี่น้องเขาได้เข้าใจ เพื่อให้พี่น้องเขาปฏิบัติถูกนะครับบ่แม่นว่าเลี้ยงไส้เดือนไปแล้ว ได้ความรู้มาจากหันจากนี้เลี้ยงไปบ่รอดก็คือเสียเงินทิ้ง นะครับถ้าพี่น้องเริ่มจากตรงนี้ก็คืออยากให้พี่น้องนับหนึ่ง สอง สามและมือข้างหน้า อยากให้พี่น้องเพิ่งพาเจ้าของได้นะครับมีปุ๋ยไว้ใส่เขาผลิตปุ๋ยเอง ใส่ปุ๋ยเจ้าของโดยที่บ่ต้องไปซื้อคนอื่นนะครับนะครับการทำเกษตรต้องพึ่งพาตนเองให้ได้นะครับอย่าไปพึ่งพาคนอื่น การพึ่งพาคนอื่นคือการลงทุนก้อนโตนะครับแล้วเขาจะมีโอกาสเหลือกำไรเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาพี่ลาน้องไปก่อนละครับพี่ลาน้องขอน้อมจิตอธิษฐานนะครับวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมาซอยปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้อง ที่รับชมรายการอยู่ทุกๆท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญหวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาหวังทุกๆอย่างด้วยพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังพี่น้องนะครับไปละครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ